เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีก็สับสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องต้นอ้อยค่ะ นางสาววดีฑารัศมิ์ ทูลธรรมค่ะ เป็นคนยโสธรค่ะ ตอนนี้เรียนคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ อ่า สาขาวิชาพละศึกษาปีที่สี่แล้วค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ อ๋อ เริ่มเล่นตอนป ห้า เล่นจริงจังก็ประมาณมหนึ่ง เข้าสู่แมตช์ใหญ่ๆ แมตช์เยาวชน แมตช์แห่งชาติอะไรอย่างเงี้ย ตาบังคับค่ะ ตาเป็นครูอยู่โรงเรียน แล้วทีเนี้ยตาเขาก็ซ้อมรุ่นพี่ค่ะ แล้วหนูไม่มีอะไรทำ เขาเลยบังคับให้มาเล่น ก็หนูเล่นชายหาดมาตั้งแต่เด็กค่ะ เตะฟุตบอล เตะตะกร้อ ฟุตซอล เล่นอะไรที่มันผู้ชายเล่นหมด
อ่า แล้วชายหาดกับในร่มอ่ะชอบเล่นอะไรมากกว่ากัน
ชายหาดกับในร่ม หนูต้องบอกหนูชอบชายหาด เพราะหนูเล่นชายหาดมาตั้งแต่เด็ก ในร่มเล่น เล่นได้ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ชอบเมื่อก่อนเห็นรุ่นพี่สวยๆเขาเล่น คิดว่าตัวเองต้องสวยแล้วก็มาเล่น <laughs>
ชอบเที่ยวที่ไหนมา
เรื่องการ
ชอบเที่ยวที่กาญเพราะ
ใช่ สวย
เล่นชายหาดกลางแดดอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
มีวิธีดูแลผิวยังไงบ้าง
โอ้ หนูจะบอกว่าหนูดูแลแค่หน้าค่ะ ผิวแขนขานี่ไม่ค่อยทาครีม เพราะเวลาเล่นนั่นน่ะ
แล้วมีวิธีดูแลหุ่นยังไงบ้างขอเคล็ดลับหน่อยอยากผอม
ไม่มีตังค์กินข้าว
กินส้มตำ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ หนูก็เล่นเวทธรรมดาค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มีแมตช์แข่งหรือว่าเป็นช่วงที่พักเงี้ย หนูก็จะออกมาวิ่ง วิ่งแล้วก็เล่นเวทตอนเย็นเบาๆ
ชายหาดเนี่ยที่เราเราแข่งเราเล่นมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เราคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยมัน คนเขานิยมเล่นกันไหม
ชายหาดเหรอคะ เอาจริงๆ หนูว่าคนไม่ค่อยนิยม เพราะว่าส่วนมากจะติที่ไปว่าเป็นชุดเขินอายอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยนิยม
อ๋อ
แต่ถ้าส่วนมากถ้าคนที่เป็นนักกีฬาอะไรอยู่แล้วเงี้ย จะบอกจะเล่นได้แบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อะก็
หุ่นดีต้องโชว์
<laughs> รายการเดียวที่หนูยังไม่ได้คือกีฬาแห่งชาตินะ เป้าหมายหนูติดขอให้ติดหนึ่งในสาม คือเล่นมา กีฬาแล้วเหลือกีฬาแห่งชาติยังไม่เคยติดเหรียญเลย
เนี่ยช่วงที่ผ่านมากีฬามหาลัยอ่ะโหฮอตเหลือเกินเลยฮะอ่า
ว้า <laughs>
รู้สึกไงบ้างเหรอ มากลับมามหาลัยเพื่อนเพื่อนอ่ะ
อ๋อ กลับมามหาลัย
นี่มันซุปหน่อไม้นี่หว่า
เอ้ยจะกลับมา
นะ
ก็ตื่นเต้นนะเพื่อนจากที่แบบเหมือนไม่ค่อยสนิทไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เข้ามาถามมาทักมาถามว่าเอ้ยคนนี้หรือเปล่าเหมือนเคยเห็นเขาแชร์มาอะไรในแมตช์กีฬามหาลัย
แล้วเขินไหมเวลาที่เราแข่งแล้วโอ้โหผู้ชาย เต็มสนามเลยอะพี่เห็นอะ
<laughs> มันถามว่าเขินไหมตอนแรกๆที่เริ่มเล่นใหม่ๆเริ่มใส่ชุดใหม่ๆก็เขินค่ะแต่พอหลังๆมาแล้วหนูมองว่าหนูแข่งกีฬาเล่นอยู่ในเกมกีฬาอย่างเงี้ยหนูเลยมองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติและธรรมดา
ไปเขินไม่ได้มันเป็นชุดแข่ง
เขินไม่ได้เพราะหนูกำลังแข่งอยู่มัวแต่เขินแพ้พอดี <laughs> เขินเหรอเหมือนโดนแซวปุ๊บหนูก็จะมองหน้าอะไรอย่างเงี้ยแซวทำไมคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไม่ไม่ด่า
ด่าพ่อ ด่าพ่อกลับเลยเหรอ
ประสบการณ์ ท้องเสียมั้งคะแล้วมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมาซ้อม แล้ว
ท้องเสียตอนแข่งเหรอ
ไม่ท้องเสียตอนที่แบบอ๋อมันมีช่วงหนึ่งที่ไปแข่งท้องเสียพอดี
เออ
ก็เลยขออนุญาตขอเวลานอกเขาออกมาทีนี้ขอเวลานอกไม่พอ เป็นกลายเป็นขอเวลาทดบาดเจ็บก็ไปเข้าห้องน้ำปวดท้องท้องเสียฝากถึงพี่ๆนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ให้เชียร์หนูต่อไปด้วยค่ะก็ ใน Facebook นะคะชื่อ Facebook ว่าต้นอ้อยวดีฑารัศมิ์แล้วก็เพจเอ่อต้นอ้อยวดีฑารัศมิ์เป็นภาษาอังกฤษตามนี้ค่ะ <laughs> ตามข้างล่างนี้ค่ะ
แค่รอ เอาเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เอาเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว